แล้ววันนี้กำลังคุยกันถึง 3 ข้อแตกต่างหลักๆ ของอาหารเสริมธรรมชาติและอาหารเสริมสังเคราะห์ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าอาหารเสริมสังเคราะห์มีด้วยนะครับ ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านกินอาหารเสริม โดยหวังว่ามันจะเข้าไปช่วยให้ร่างกายของท่านผู้ชมดีขึ้นใช่ไหมครับ แน่นอนว่าทุกคนคิดแบบนั้นตัวโค้ชแบงค์ก็เลยมา confirm ว่าของดีมีของไม่ดีมันก็มีข้อแตกต่างระหว่างอาหารเสริมธรรมชาติและอาหารเสริมสังเคราะห์เรามาลงลึกเลยครับ ขออาสาพาท่านผู้ชมมาเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับอาหารเสริมสักเล็กน้อย เพื่อให้ท่านผู้ชมรู้ว่าอาหารเสริมแบบไหนที่เราควรกิน หรือว่าอาหารเสริมแบบไหนที่เราควรเลี่ยง ข้อแตกต่างข้อที่ 1 ต่างกันที่ชื่อท่านผู้ชมไม่ได้ฟังผิดนะครับผู้ชมไม่ได้กวนอะไรนะ ดูชื่อสารที่ข้างฉลากให้ดีนะครับ อย่างเช่น ด้านหน้าของขวดอาหารเสริมจะเขียนว่าวิตามินซีตัวโตๆแต่ตรงหลังฉลากเนี่ยจะเขียนว่า ascorbic acid ก็ขอให้ท่านผู้ชมรู้ไว้เลยนะว่าเป็นวิตามินซีสังเคราะห์ มันจะเป็นอนุพันธ์สังเคราะห์ของวิตามินซีซึ่งถามว่าผิดไหมมันไม่ใช่วิตามินซีไหมมันก็เป็นวิตามินซีแหละครับ แต่ทีนี้มันอยู่ในรูปแบบ ที่สังเคราะห์มา ซึ่งจะมีราคาถูกมากกว่าวิตามินซีธรรมชาติ จึงไม่เหมาะสมถ้าเกิดท่านผู้ชมได้รับมากเกินไปทานมากเกินไป อันนี้ก็อาจจะมีโทษได้ครับ มีงานที่ confirm คำพูดนี้ในปี 2021 ทำในเด็กเลยนะครับ ที่เป็นโรคไตกำลังฟอกไตอยู่ ตรวจเลือดตรวจผลของไตในเด็กพวกนั้นแล้ว พบว่าวิตามินซีที่ได้รับมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการสะสมของออกซาเลตในไตมากขึ้นในเด็กที่กำลังฟอกไตอยู่ แล้วในปี 1998 Nature เขาก็รายงานไว้ว่า วิตามินซีเนี่ยเปลี่ยนเป็น pro-oxidant ได้ในคน 30 คนให้ถึง 500 มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลา 6 อาทิตย์ ดังนั้นท่านผู้ชมครับ วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมที่เขาให้มาเป็นเม็ดใหญ่ๆนั่นนะอยากจะบอกว่ามันอาจจะเยอะเกินไป อีกตัวหนึ่งเทียมีน HCl หรือว่าเทียมีนไฮโดรคลอไรด์เป็นวิตามินสังเคราะห์ของวิตามิน B1 เพอริดอกซิน HCl หรือว่าเพอริดอกซีนไฮโดรคลอไรด์เป็นวิตามินสังเคราะห์ของวิตามิน B6 ครับ Irradiated Ergosterol เป็นวิตามินสังเคราะห์ของวิตามิน D ครับ วิตามิน D ด็อกนะ เวลาท่านผู้ชมกินวิตามิน B รวมพวกนี้อย่างวิตามิน B1 และวิตามิน B6 ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าปัสสาวะเป็นสีเหลือง แล้วก็มีกลิ่นแรงมากๆเลย อันนี้แหละครับ เป็นตัวบอกว่าท่านผู้ชมได้รับวิตามินสังเคราะห์เข้าไปแล้ว ส่วนวิตามิน A acetate หรือว่าวิตามิน A palmitate เป็นเวอร์ชั่นสังเคราะห์ของวิตามิน A DL alpha tocopherols หรือว่า mixed tocopherol ท่องจำเอาไว้ดีๆเลยนะ หรือว่าเขียนแคปหน้าจอเอาไว้ ในปี 1996 New England Journal of Medicine ติดตามผลเป็นระยะเวลา 4 ปีทำงานวิจัยในมนุษย์เลยนะครับ Randomized Control Trial มี placebo ด้วย 18,314 คนที่สูบบุหรี่รับประทานวิตามินเอวัดผลของการเป็นมะเร็งปอดเขาสรุปผลลัพธ์การติดตามผลถึง 4 ปีออกมาว่ามีโอกาสความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราซื้อมาเป็นวิตามินซีธรรมชาติล่ะครับโค้ชแบงค์เป็นคำถามที่ดีนะครับหากว่าเป็นวิตามินซีธรรมชาติมันมักจะเขียนว่าวิตามินซีหรือวิตามินซีตรงตัวเลยครับข้อแตกต่างระหว่างอาหารเสริมสังเคราะห์กับอาหารเสริมธรรมชาติอย่างที่2ต่างกันที่ฤทธิ์ครับการบริโภควิตามินสังเคราะห์มากเกินไปอาจจะเกิดปัญหากับร่างกายของเราได้คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าวิตามินสังเคราะห์นั้นให้ประโยชน์ไม่ต่างจากวิตามินธรรมชาติและไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆกับร่างกายผู้บริโภคแนะนำให้ ปรับ mindset ใหม่นิดนึงนะครับคำว่าสังเคราะห์ก็คือของทดแทนขอยกตัวอย่างเอาไว้แบบนี้วิตามิน E สังเคราะห์วิตามิน B1 รวมไปถึงวิตามิน B6 นั้นให้ฤทธิ์แค่ครึ่งเดียวของวิตามินธรรมชาติดูดซึมเข้าร่างกายได้น้อยกว่าแน่นอนอยู่แล้วมีช่วงเวลาที่อยู่ในร่างกายสั้นกว่าสรุปก็คือถ้าใช้วิตามินสังเคราะห์เหล่านี้ท่านผู้ชมก็จะใช้ในปริมาณที่ต้องมากกว่าเดิมมากกว่าวิตามินธรรมชาติ ถึงเท่าตัวถึงจะได้ฤทธิ์เท่ากันได้สรรพคุณเท่ากันต่อไปคือวิตามินซีที่เรารู้จักกันดีส่วนใหญ่ในท้องตลาดเป็นวิตามินซีสังเคราะห์ครับกรดแอสคอร์บิกดูดซึมได้น้อยกว่า ทั้งยังถูกขับออกจากร่างกายตามปกติได้มากกว่าด้วยวิตามินซีสังเคราะห์นั้นอยู่ในรูปแบบของกรดเมื่อขับออกอาจจะสร้างความระคายเคืองกับเนื้อเยื่อของไตเนื้อเยื่อของกระเพาะควรระมัดระวังมากเป็นพิเศษเลยครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ของสังเคราะห์นั้นให้ฤทธิ์ต่างจากของธรรมชาติอย่างชัดเจนท่านผู้ชมจึงควรที่จะดูให้ดีก่อนซื้อมารับประทานเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็ไม่เสียเงินเปล่าครับสมัยนี้คนไทยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็คิดถึงอาหารเสริมก่อนเลยมะเร็งอัมพฤกษ์อัมพาตพอไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคปุ๊บอาหารเสริมมาในหัวก่อนแล้วโค้ชแบงค์ครับถ้าวิตามินสังเคราะห์กินแล้วไม่ดีแล้วมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เขาผลิตขึ้นมาทำไมเป็นคำถามที่ดีอีกแล้วครับขออนุญาตพาท่านผู้ชมย้อนอดีตไปสักเล็กน้อยวิตามินสังเคราะห์นั้นมีพัฒนาการขึ้นมา 70 ปีแล้วซึ่งตัวแรกตามข้อมูลทางวิชาการเป็นวิตามิน B1 ในปี 1936 ก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ในยุโรปช่วงนั้นเป็นจังหวะที่อาหารขาดแคลนวิตามินสังเคราะห์หลายชนิดถึงถูกพัฒนาขึ้น การสังเคราะห์วิตามินในทางอุตสาหกรรมนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ วัตถุดิบก็หาง่าย มีทั้งการใช้สารเคมีใช้แร่ ใช้ผลผลิตทางการเกษตร ต้นทุนการผลิตจึงค่อนข้างต่ำเลย เมื่อเทียบเท่ากับการใช้วิตามินธรรมชาติ ซึ่งสกัดได้ค่อนข้างยากกว่า อยู่ได้สั้นกว่า ดังนั้นเป็นเพราะวิตามินสังเคราะห์ราคาถูกกว่าวิตามินธรรมชาติ จึงมีคนสมัยนี้นิยมใช้กันมาก ในสมัยก่อนนั้นวิตามินสังเคราะห์ อาจจะเป็นเรื่องความจำเป็นนะ เพราะข้าวยากหมากแพง แต่ในปัจจุบันเป็นเรื่องของการตลาดครับ ดังนั้นท่านผู้ชมควรที่จะดูฉลากให้ดี หาข้อมูลให้แน่นอนก่อนซื้อมารับประทานจะดีที่สุดครับ สุดท้ายแล้วก็คือมันต่างกันที่โทษครับ มีรายงานในสัตว์ทดลองว่าการเสริมวิตามิน B1 สังเคราะห์ในปริมาณสูงทำให้สัตว์เป็นหมันได้ นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มจึงวิจัยว่าคนมีลูกน้อยลงกว่าแต่ก่อนอาจจะเป็นเพราะว่ามาจากการที่เพศชายบริโภควิตามิน B1 สังเคราะห์ในปริมาณสูงจนทำให้สเปิร์มลดลงได้ ยกตัวอย่างเช่นรายงานในปี 1929 มหาวิทยาลัยฟลอริดากล่าวว่าคนอเมริกันมีความเข้มข้นของสเปิร์ม 100 ล้านตัวต่ออสุจิ 1 ซีซี แต่ในปี 1973 ความเข้มข้นลดลงเหลือ 60 ล้านตัวต่อ 1 ซีซี พอเข้าปี 1980 มีรายงานว่าลดลงอีกเหลือแค่ 20 ล้านตัวต่อ 1 ซีซี อีกทั้งยังมีบทความวิชาการไปเจอมาระบุชัดเจนว่าสารสังเคราะห์อาจทำให้เกิดปฏิกิริยาแพ้ในคนที่มีแนวโน้มว่าจะแพ้ง่ายด้วย ถึงแม้ว่าสารสังเคราะห์เหล่านั้นจะมีโครงสร้างทางเคมีแบบเดียวกันกับสารธรรมชาติ แต่สารจากธรรมชาตินั้นจะไม่ทำให้เกิดอาการแพ้หรือแพ้น้อยกว่า อย่างแน่นอนครับ อธิบายง่ายๆก็คือท่านผู้ชมอาจจะกินวิตามินซีสังเคราะห์แล้วแพ้ แต่กินวิตามินซีจากธรรมชาติแล้วไม่มีอาการแพ้ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ หากท่านผู้ชมมีความต้องการที่จะกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพโค้ชแบงค์แนะนำให้ใช้เวลา อ่านฉลากสักนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพตัวท่านเองและคนที่คุณรักในระยะยาวครับ สรุป 3 ข้อแตกต่างระหว่างอาหารสังเคราะห์กับอาหารเสริมธรรมชาติดังนี้ครับ ต่างกันที่ชื่อต่างกันที่ฤทธิ์และต่างกันที่โทษ ถึงตอนนี้ถ้าอยากรู้ว่าอาหารเสริมอะไรที่แนะนำทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับ หรือว่ามาใน Facebook Fanpage ใน LINE คนที่สะดวก LINE ก็ LINE มาได้ที่ @coachbankmarket เลยครับ ในนั้นมีแนะนำว่าอาหารเสริมอะไรที่ดีต้องเป็นอาหารเสริมธรรมชาติด้วยนะครับ ดูดซึมได้ดีและเอาไปใช้ได้อย่างเต็มที่ แนะนำให้ได้ครับ @coachbankmarket เลยครับ วิลเลียม เชคสเปียร์เคยพูดไว้ว่าหากคุณมีความสุขกับสิ่งใดที่ทำผลกำไรจะตามมา หาสิ่งที่ท่านผู้ชม enjoy ทำแล้วท่านผู้ชมก็จะได้รับความสุขครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะสำหรับช่วงต่อไป Coach Bank Variety มีเมนูอาหารสุขภาพดีๆมาฝากเช่นเคย วันนี้เป็นแกงส้มเห็ดปั่น เป็นสูตรมังสวิรัติเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่เป็นมะเร็ง เบาหวานหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตก็ทานแกงส้มสูตรนี้ได้ครับ อย่าพลาดนะ สุดท้ายนี้โค้ชแบงค์ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านไกลโรคปลอดภัย และเป็นเศรษฐีความสุขกันในทุกๆวัน กับความรู้ที่ถูกต้องทันสมัยและเอาไปใช้ได้จริงในช่องโค้ชแบงค์ช่วงวิชาการเข้าใจง่าย ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ